ครับ ขอสวัสดี สายบุญทุกท่านครับ และก็คณะกรรมการทุกคน ครับ ที่มีส่วนร่วมในการสมทบทุนบริจาค สร้าง โบสถ์มหาอุด ที่จังหวัดสุรินทร์ ตำบลด่านที่วัดศรีสมบูรณ์แสงทองตำบลด่านอำเภอกาบเชิง
มหามงคล พระท่าน
เมื่อวันที่ 23 ที่ผ่านมา
มหามงคล
ก็
บุญญามากล้น
ได้รับความ
พระสงฆ์ยิ่งใหญ่รูปนี้
ต้อนรับ ได้รับการต้อนรับจากชาวบ้านแล้วก็ท่านผู้ใหญ่
เกิดมาชาติหนึ่ง ได้พึ่งบุญบารม
กำนัน แล้วก็ คณะกรรมีการวัดครับ
ร่วมสร้างความดี
ได้ดีเป็นอย่างยิ่ง
คู่บารมีภูมิใจ
ผมเองในฐานะ ประธานผู้ริเริ่ม
ไปทั่วแห่งหน
สร้างโบสถ์แล้วก็ประธาน
ด้านดนเหนือใต้อีสาน
โครงการก็ต้องขอขอบคุณ
สร้างวัดวิหาร
พ่อพ่อ แม่แม่
ผลงาน
พี่น้องลูกๆหลานๆ
ท่านมีมากมาย
ที่ มา
จะขอจดจำนามนี้จนวันสิ้นใจ
ร่วมงานแล้วก็มาต้อนรับอย่างอบอุ่น โดยที่ไม่เคยมีมาก่อนครับ
ท่านม
ก็ดีใจครับดีใจมากๆครับ
ีแต่ให้ ยิ่งใหญ่ใส
ดีใจและปลาบปลื้มใจครับที่ได้เห็นโบสถ์หลังนี้ใกล้จะ
ในใจ เรา สร้างโบสถ์ที่วัดศร
สำเร็จเสร็จสิ้นตามที่
ี
ผมได้ตั้งใจเอาไว้
สมบูรณ์แสงทอง
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็
พระท่าน
ด้วย
ไม่มอง
บารมีพระท่าน
ว่าเป็นบ้านเขาวัด
มหามงคล ขันติธโร
เรา
ที่ท่านอยู่ที่วัดมหันนภาราม
ทุ่มเท แรงกายถวายให้องค์พระพุทธเจ้า
หรือท่านจำวัดอยู่ที่วัดมหันนภารามวรวิหารกทมครับ
2 ปีเสร็จทันใจเรา
ผมเอง เมื่อปีก่อนนู้นครับ ได้มีบุญได้ไปเจอได้ไปพบท่าน
ด้วยแรงแห่งความศรัทธ
จริงๆแล้วพบเจอท่านมานานแล้ว แต่ไม่มี
ามงคล
เวลาไม่มีโอกาสที่ได้เข้าไปกราบท่าน
พระท่าน มหา
พอดี
มงคล
พอบุญมาถึงบุญจัดสรรก็ได้ไปกราบท่าน
ขันติ
แล้วก็นิมนต์ท่าน
ธโรพระ
ไปสร้างโบสถ์ที่วัดศรีสมบูรณ์แสงทอง
นักพัฒนา
ที่ผมได้ริเริ่มเอาไว้
จะขอเชิดช
ท่านก็มีเมตูตาครับ ท่านมีเมตตาก็รับปากพวกเรา
เทิดทูนพระคุณบูชา
ก็นับว่าเป็นบุญของ ชาวบ้านศรีสมบูรณ์แสงทอง
ภูมิใจ หนักหนา
แล้วก็ยังมากๆก็คือผมนี่
เกิดมาชาติหนึ่งชาตินี
นับว่าเป็นบุญยิ่งใหญ่ของผมจริงในชีวิตนี้
้
ถ้าลำพังผมเอง ไม่รู้ว่า ผม จะได้เห็นโบสถ์หลังนี้สำเร็จเสร็จสิ้นหรือไม่ครับ เพราะเราเองนั้นจัดกฐินผ้าป่าแต่ละครั้งก็ไม่กี่บาทไม่กี่สตางค์ เราชุมชนน้อยๆวัดเล็กๆครับ แล้วก็โบสถ์นี้ไม่ใช่ ที่จะสร้างกันง่ายๆครับ ถ้าไม่ใช่บารมีท่าน พระท่านจริงๆครับ ก็ต้องขอ กราบขอบคุณพระท่านมหามงคลแทนชาวบ้าน ศรีสมบูรณ์แสงทอง แล้วก็สายบุญทุกท่าน ที่ท่านเมตตา <coughs> ไปสร้างให้กับพวกเราครับ และท่านก็มีกำหนดกฎเกณฑ์กำหนดการที่จะสร้าง จะให้มันแล้วเสร็จภายใน2 ปี 3 ปีก็ท่านก็ จะฉลองท่านพูดอย่างนั้น ปัจจุบันก็ น่าจะ 70-80% ไปแล้วครับ ในเวลาแค่ไม่ถึงปี ก็ดีบุญบารมีของท่านเราเองก็ทุกๆคนก็ปลาบปลื้มใจดีใจ ในฐานะที่ผมนั้นเป็นผู้ ริเริ่ม ก็ต้องขอขอบคุณ อีกท่านหนึ่งครับ ที่ลืมไม่ได้เลย ก็คือในช่างเสสมเจตจันพงศ์ ที่ท่าน ได้ดูแลโครงการ ได้ก่อสร้างครับเป็นผู้รับเหมาครับเป็นทุกอย่างในโบสถ์วัดศรีสมบูรณ์แสงทอง คือมันเป็นตัวแทนของชาวบ้านเป็นตัวแทนผมเป็นตัวแทนของพระท่านมหามงคล เสียท่านทำทุกอย่างครับไม่ใช่เป็นผู้รับเหมาแค่เพียง ผู้รับเหมาอย่างเดียว ท่านก็หาเงินมาช่วยเราสร้างด้วยครับ ก็ไม่ผิดที่ผมเองได้ตัดสินใจเลือกท่าน มา ดูแลโครงการเนี่ยมา เหมามาสร้างครับก็ต้องขอขอบคุณเสี่ยสมเจตเป็นอย่างยิ่ง ที่ ท่านได้ตั้งใจ แทนชาวบ้านอีกคนหนึ่งครับ วันนี้กฐินของเราก็ประสบความสำเร็จ เป็นอย่างยิ่งครับ ซึ่ง ยอดที่เราได้รับ ที่สายบุญทุกท่าน ไม่ว่าจะจากกรุงเทพหรือจากร้อยเอ็ดจากต่างประเทศกัมพูชาฮ่องกงครับ ยอดกฐินปีนี้ครับ พออ่านแล้วก็อยากจะยิ้มครับปลาบปลื้มใจแม้กระทั่งพระท่านมหามงคลท่านก็ปลาบปลื้มใจครับผมเองก็น้ำตาไหลแล้วน้ำตาไหลอีกครับก็ภูมิใจดีใจครับ ยอดกฐินปีนี้ก็ ยอดทั้งหมดครับยังไม่ รวมอีกเล็กน้อยจากที่วัดศรีสมบูรณ์แสงทองก็ยอดอยู่ในที่ 4,811,875 บาท 25 สตางค์ครับนี่ก็เป็น ยอดกฐินปีนี้ครับจากที่สายบุญทุกท่านได้บริจาคสมทบทุนมาสร้าง โบสถ์มหาอุดหลังนี้ครับ และสำคัญที่สุดนั้นก็คือ ได้ มีการต้อนรับจากชาวบ้านกับพ่อพ่อแม่แม่อย่างอบอุ่นที่ไม่เคยมีมาก่อน ผมปลื้มใจมากครับ แล้วก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งครับ ก็อยากให้ท่าน ผู้ชมที่กำลังชมอยู่ กันในขณะนี้ครับ จากช่อง ลูกทุ่งธรรมะบิววงเจริญซึ่งช่องของผมเองช่องลูกทุ่งธรรมะบิววงเจริญ Channel ก็อยากให้ทุกท่านได้ชมภาพบรรยากาศครับในวันนั้น ไปปลาบปลื้มใจและก็ไปดีใจกันครับ ขอเชิญชมภาพนั้นได้เลยครับ
ตำบลด่านนั้นที่วัดศรีสมบูรณ์แสงทอง สร้างปี2 ปีโบสถ์หลังนี้สำเร็จรวมปัจจัยเบ็ดเสร็จ หลายล้านพี่น้องตกแต่งสวยงามเหลืองอารามดังทองมอบให้พี่น้อง จากพระท่านมหามงคล ผมบิววงเจริญอยากเชิญชวนให้ท่านมาร่วมด้วยช่วยกัน มากันเถิดนะมาร่วมกันสร้างโบสถ์จะได้เสร็จทันเวลากำหนด2 ปีกว่า แล้วมาร่วม ฉลอง
ยอด
ผมบิววงเจริญอยากเชิญชวนให้ท่านมาร่วมด้วยช่วยกัน มากันเถิดนะมาร่วมกันสร้างโบสถ์จะได้เสร็จทันเวลากำหนด2 ปีกว่า แล้วมาร่วม ฉลอง
ก็จะ เนี่ยละสีสันงานบุญโยมฟ้อนกันเลย เยี่ยม จะแล้วเสร็จก็เพราะศรัทธาทุกท่านทุกคนวันนี้แหละ วันนี้เรามีพระนำทาง มีพระนำบุญ โยมโหหน่อยโหหน่อย เอาหัว ให้เสียงดีๆมาโหให้หน่อยสิ